ไง สวัสดีทุกคนนะครับ จะบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบการเล่นเกมผีมากๆ เดี๋ยวนี้มันก็เป็นครั้งแรกที่เขาจะเล่น ตอนก่อนหน้านี้เขาเข้ามาแล้ว ก็คือเข้ามาเล่นได้ประมาณ 1 นาทีนี่แหละ มันไม่ไหวอ่ะ เขาก็เลยออก เขาไม่รู้ว่าเสียงมันโคตรจะน่ากลัวเลย มันต้องไปไหนต่ออ่ะ โอ้ ทำไมอ่ะ เสียงเปียโนมันน่ากลัวจัง เชี่ย น่ากลัวไปหมดเลย ทำไมมันต้องมีเสียงอะไรแปลกๆ ด้วยอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไฟกระพริบแล้ว ทำไงอ่ะ ทำไง มันหายแล้ว ทำไมเขาออกไม่ได้ ไม่กล้าออก มันจะจัมป์สแกร์ไหมอะ โอ้ย โอ้ย พอเห็นหลายคนเขาเล่นแล้วก็เลยอยากเล่นด้วยอะ แต่พอมาเล่นจริงๆ มันน่ากลัวกว่าที่คิดอีก แค่เสียงบรรยากาศมันก็น่ากลัวแล้วครับ แต่เป็นคนอื่นก็คงคิดว่ามันงานๆใช่ไหม เพราะเนมไม่ชอบเล่นเกมอะไรแบบนี้ ได้ยินอีกแล้ว มันกำลังมาเหรอ พอแค่นี้ไหม เอาเป็นว่าเขาพอแค่นี้ดีกว่า <laughs> เออเขาเล่นคนเดียวเขาไปไม่ไหว มันน่ากลัวสำหรับเขานะ สำหรับคนอื่นก็คง คนที่ไม่กลัวอะไรแบบนี้ก็คงเล่นได้สบายแหละ เป็นว่าถ้าชอบก็ถ้ามีคนดู <laughs> เยอะกว่านี้ก็ ถ้ามีคนกดใจถึง 1,000 เดี๋ยวมาเล่นแล้วกัน